ขบวนการล่าสุดในศตวรรษนี้ที่เกิดขึ้นในโลกอาหรับพยายามจะทำให้หะดีษนี้ดออีฟ
อืม
หัวมันจะทำให้ดออีฟ
หัวหน้าอิควาน
ลูกน้องก็เลยมาให้มันความหมายมันมึนๆงงๆบ้างดีกว่า
อืม
ก็คือกลุ่มเดียวครับที่มีปัญหาเป็นปฏิกิริยากับหะดีษนี้คือกลุ่มอิควานมุสลิมูน
กลุ่มอิควานเนี่ยอัลลอฮ์ดู
กลุ่มอิควานมุสลิมูนใครบรรยายหะดีษนี้แล้วยกเชคอัลบานีนี่นะครับ วันนี้ฟังให้ดีเดี๋ยวจะยกอัลบานีให้หมด นะครับ
ใครบรรยายหะดีษต้นนี้แล้วก็อ้างเชคอัลบานี
และเที่ยวอ้างเชคอัลบานีแบบมึนๆไปหลอกชาวบ้านผิดประเด็นนี่นะครับเดี๋ยวฟังเอาฟังเลยดีกว่าไม่ต้องเดี๋ยวแหละ
ต้องชี้ให้ได้นะเขาหลอกชาวบ้านไงต้องชี้ให้ได้นะ
นะครับ
อืม เขาหลอกจริงเปล่า
ตอนนี้ไม่ทันเดี๋ยวตอนหน้าแล้วกัน
อ่าอ่า
นะ อาจารย์ชะรีฟ
อืมเชคอัลบานีว่าไงหะดีษต้นนี้
ท่านเชคอัลบานีเนี่ยท่านถูกถาม ฟังให้ดีนะมันไม่ใช่คำพูดผมผมทวนอีกครั้งมุฮัมมัดนาซิรุดดีนอัลอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮ์
อืม
ใครชอบอัลบานีโปรดฟัง
อืม
ใครยึดการตรวจหะดีษของอัลบานีโปรดฟังอัลบานีเป็นนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งแล้ว
เป็น
ของศตวรรษนี้
มุญัดดิด
เป็นมุญัดดิดมุฮัดดิสเป็นคนที่ตรวจหะดีษมากที่สุดในประวัติศาสตร์อุมมะฮ์อิสลามเลย
อื
ไม่มีใครเคยตรวจหะดีษมากขนาดนี้แล้วเท่าที่รู้มา
อ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห
นะครับเป็นคนที่ทุ่มเวลาในการรักษาหะดีษอย่างมากเป็นอุลามะใหญ่ น่าจะเป็นหัวหน้าของซะลาฟีทั้งผองแล้ว
เป็นมุญัดดิดคือเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์สัญญาว่าจะมีทุกร้อยปีท่านเป็นหนึ่งในนั้นอืมยิ่งใหญ่
ทุกร้อยปี นะครับ เชคอัลบานีโดนถามเกี่ยวกับกลุ่มอิควานความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มอิควานกับหะดีษเจ็ดสิบสองพวกเนี่ย เชคอัลบานีมีความเห็นยังไงพวกนี้จะมีปฏิกิริยากับหะดีษนี้อย่างที่ผมบอกเชคอัลบานีตอบมาดู
ถูกถามตรงประเด็นเป๊ะเลยอืม
เชคอัลบานีตอบว่าอัมมัลอิควานอัลมุสลิมูน อัลลซีนยซีฮูนบิอะลาอัศวาติฮิม วัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาฮิ
อืม
อัสมาอามานีนา เอากะมายะกูลูนนะฮนุนะกูลุละฮุม ละกัดมะฎออะลาดะอวะติกุมกอรอบะ กอรนุนมินัซซะมานวะอันตุมลาตะซาลูนฟีมะกานิกุม
อืม
เชคอัลบานีบอกว่า ส่วนพวกอิควานอัลมุสลิมูนนั้นที่ชอบแหกปากร้องตะโกนด้วยกับเสียงอันดังลั่น ตะโกนว่าอะไรอะ
อืม
ตะโกนเป็นเป็นสโลแกนของเขาว่าการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์นั่นคือเป้าหมายอันสูงสุดของพวกเรานี่อิควานชอบตะโกน
อ่า ตะโกนอยู่ซอรฮูน
ถ้าใคร ถ้าใครถ้าใคร เคยทำค่ายหรือเคยอยู่กับอิควานนะจะรู้เขาจะมีเพลงของเขาผมไม่อยากร้องนะคืนนี้
ญิฮาดอะไร
นะญิฮาดว่าไม่ไม่อยากร้องเสียงไม่ดี
การญิฮาดคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเราใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ประมาณนั้น
นี่อีกวันตะโกนแบบนี้อ่าเชคบันีพูดนะ
อืม ใช่ เชคมณีบอกในอิควาน สำหรับกลุ่มอิควานซึ่งชอบตะโกน
อืม
สโลแกนอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
หรืออะไรก็ตามที่มันพูดคล้ายๆกันนะประมาณนี้แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะ
อืมยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อ่า
เชคอัลบานีบอกว่าแน่นอนฉันจะกล่าวกับพวกอิควานว่าเชคอัลบานีจะกล่าวนะ การเผยแพร่ศาสนาของพวกเจ้านั้นอิควานผ่านมาเกือบจะศตวรรษหนึ่งแล้ว และพวกท่านก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลย
ร้อยปีผ่านไปยังไม่ไปไหน
เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน
อืม โอ้โห
นะครับ เชคมณีก็ยกตัวอย่างต่อนะครับผมจะส่วนที่ยาวๆจะสรุปเร็วเชคมณีก็เปรียบเทียบสภาพเหมือนอิควานเนี่ย
อ่า อืม
มันเหมือนนะคนที่เดินอยู่ในกองทัพ
อืม
แม่ทัพตอนแรกบอกเอาไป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 สุดท้ายแม่ทัพบอกให้หยุด
อืม
นะครับ
อ่า
แต่แม่ทัพบอกให้หยุดเนี่ยไม่ได้ให้หยุดแบบนิ่งนะให้หยุดแบบแบบทำเคลื่อนไม้เคลื่อนตัวอยู่ในกองทัพเพื่อจะได้ให้รู้สึกว่าจริงๆแล้ว
อ่า
กูยังเดินต่อ
อ๋อ
แต่จริงๆอะเท้ามาหยุดแล้ว
หยุดแล้วอืม
อืมเชคมณีก็บอกพวกอิควานจึงมีสภาพเหมือนทหารที่ไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ก้าวถอยหลังก็คือนั่งอยู่กับที่อย่างนั้นคือกำลังจะบอกว่าอิควานเนี่ย
อืม
เผยแพร่ศาสนาไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
นะครับนี่เพิ่งสร้างรัฐที่อียิปต์ก็โดนล้มไปแล้ว
ดูภาพ
ดูภาพ
ภาพสร้างภาพ
นะครับ
อืม
เชคมณีก็พูดต่อไปว่าฮาซามัสลุลอิควานอัลมุสลิมูนซาลิกะลิอันนะฮุมลาจาฮะดูวะลาตะอัลละมูวะลาวะอามิลูนะครับ ฟะฮุมมุตะคอลลิฟูนญิฮาดันมุคอลิฟีนลิดะวาฮุม วะอิลมันวะอามัลันลิอันนะฮุมลาอิลมันอินดะฮุม
อืม
เชคมณีบอกว่า
โดนเต็มเต็ม
นี่ก็เหมือนกับพวกกลุ่มอิควานนั่นแหละ ทั้งนี้เนื่องจากว่าพวกอิควานจริงๆแล้วไม่ได้ญิฮาดในหนทางของศาสนา
น่า
ไม่ได้ต่อสู้เพื่อศาสนา
อืม
และไม่ได้เรียนรู้ นะ
แสดงละครกันอีโมชั่นกันไม่ได้เรียนรู้อุซูลด่านหนึ่งด่านสองคืออะไร
อืม อืมไม่ได้เรียนรู้ และก็ไม่ได้ให้ความรู้แก่ผู้คน ดังนั้นพวกเขาจึงเอาการญิฮาดทิ้งไว้เบื้องหลังคือเอาไว้อยู่เอาไว้ทีหลัง
อืม
คือเหมือนถึงสุดท้ายก็สภาพของอิควานสุดท้ายก็เอาญิฮาดไปอยู่ด้านหลัง ไม่ได้เอาไปอยู่ด้านหน้าจริงๆเหมือนที่ทำ
อ๋อสุดท้ายสาจับสาจะเอาด้านหน้านะ
ใช่โดยที่สภาพนั้นมันค้านสวนทางกับคำอวดอ้างสโลแกนเรียกร้องของพวกเขาเอง
อือหือ
และพวกเขายังเอาความรู้กับการปฏิบัติไว้เบื้องหลัง นะครับ
เอาความรู้กับการปฏิบัติไว้เบื้องหลัง
คือกองไว้ด้านหลังความรู้ก็กองไว้ด้านหลังการปฏิบัติก็ทิ้งไว้ด้านหลัง
อืม
นะครับ ลิอันนะฮุมลาอิลมันอินดะฮุมเพราะพวกเขาไม่มีความรู้
อัลลอฮ์ นี่ ฟังเอาไว้เยาวชนอิควานทั้งหลายพวกท่านไม่มีรู้ในที่นี้คือต้องรู้ด่านหนึ่งรู้ด่านสองรู้ให้เป็นเรื่องเป็นราวอันไหนคืออุซูลไม่ทำแล้วหลงออกจากลิสุนนะหรือเข้าด่านหนึ่งหรือเข้าด่านสอง
อืม อืม อันนี้อัลบานีกล่าวนะครับเชคอัลบานีก็พูดต่อไปว่าวะฮัสบุฮุมอันนะฮุมยุนกิรูนะอะลามัยยะดอูอิลาติบาอิลกิตาบิวัสซุนนะห์
อืม
มาชาอัลลอฮ์
นี่
วะยุซัมมูนะซาลิกะฟุรกะฮ์วะดะวะ
อืม
วะดะวะตุนอิลาตัฟรีกิลมุสลิมีน
อือหื ม
ฟังให้ดีนะครับ
ท่อนสำคัญ
ว่าฮัสบุฮุม อันนะฮุมยุนกิรูนอะลามัยยะดอูอิลาติบาอิลกิตาบิวัสซุนนะห์
ชัด
และเพียงพอแก่พวกเขาแล้วคือพวกอิควานนี่นะครับมันคิดว่ามันพอแล้ว มันคิดว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งที่เพียงพอและสภาพนั้น
อืม
คือการที่พวกอิควานนั้นปฏิเสธปฏิเสธ ปฏิเสธผู้ที่ทำหน้าที่ในสังคมเรียกร้องคนไปสู่คัมภีร์ของอัลลอฮ์และซุนนะห์
อีกว่าปฏิเสธ
อิควานปฏิเสธคนแบบนี้อิควานไม่เอา
โดนขวางโดนล็อบบี้เนี่ยเนี่ย
นะครับ อืมและอิควานตั้งชื่อให้แก่คนเหล่านั้นน่ะให้แก่กระบวนการเรียกร้องไปสู่ซุนนะห์เนี่ยว่าเป็นการสร้างความแตกแยก
ชัดเจนเชคอัลบานีพูดนี่เข้าประเทศไทยปัจจุบันเลย
ตรงไหม วะดะวะตุนอิลาตัฟริกิลอุมมะห์และไอ้พวกที่สอนซุนนะห์เนี่ยกำลังสอนให้สังคมมุสลิมแตกแยกนี่อิควานกล่าวหา
โอ้โห ตรงเป๊ะเลย
นี่เชคมานีบอก
เป๊ะเลย
กลับบ้านแล้วพอแล้วอีกทีนะ
พอพอแล้วแต่เชคอัลบานีพูดโตเรียบร้อยแล้ว
เออคือเอาตรงๆสิเวลายกเชคอัลบานียกตรงๆที่พูดถึงอิควาน อย่าไปยกอะไรกว้างๆเชคมานีพูดถึงชาวนาชาวไร่ชาวตลาดบอกว่าไม่
เออ
ไม่ไม่ถูกเอาผิดมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ปูปูปูของฮัสซันบันนาเป็นนักหะดีษ
โอ้โหไปถึงไหนไซยิดซาบิกโอ้ตาย
นี่จะพิสูจน์อีกว่าไปหาปู่เฉย
อืมนะ
เออปู่เรื่องอะไรที่อาจารย์ว่า
พี่น้องเชคมณีพูดนะครับว่าอิควานนั้นทำกล่าวหาอิควานได้ทำการกล่าวหาชาวซุนนะห์ว่าสร้างความแตกแยก
โอ้โห
นะ ฟังให้ดีอานาอากูลกะลิมะตันซอรีฮะ ข้าพเจ้าอัลบานีข้าพเจ้ามุฮัมมัดนาซีรุดดีนอัลอัลบานีจะกล่าวด้วยกับคำพูดที่ชัดเจนยิ่งคืออะไร
อืม
ฟิอลันอินนะดะวะตะนาฮิยะดะวะตุลอิสลามุลฮักฮิยะตุฟัรริก
โอ้โห
แท้จริงแล้วการสอนศาสนาของพวกเราของข้าพเจ้ามันคือการสอนอิสลามอันเป็นสัจธรรมซึ่งมันคือการแตกแยก
ฟัรเรก
อืมตุฟัรริก
แตก
แตกพากันแยกออกจากกันลิอันนัลกุรอานยุฟัรริกเพราะกุรอานนั้นแบ่งแยกมนุษย์
อืม อืมทำ
อัลบานีกล่าว
ทำให้มนุษย์แยกกัน
ซาลิกะลิอันนะฮูยุฟัรริกุบัยนัลฮักกิวัลบาตินเพราะอัลกุรอานนั้นแบ่งระหว่างสัจธรรมและความเท็จ
อืม
แตกแยกกันระหว่างความจริงและความเท็จคำพูดนี้เราเคยได้ยินมาตลอดสิบปีที่แล้วทุกวันนี้คนบางคนที่พูดไม่พูดอีกแล้ว
อืมอืม
อืม วะดะวะตุนาตุฟัรริกุบัยนัลฮักกิวัลบาตินและการสอนซุนนะห์สอนศาสนาดะวะของพวกเราเนี่ยชาวซะลาฟีนั้นเป็นการสร้างความแตกแยกแบ่งแยกพา ระหว่างความจริงออกไปจากความเท็จ
อืม
วะบิตตาลีดะวะตุนาวัลลติฮิยะดะวะตุลฮักตุฟัรริกุบัยนัลมุฮิกวัลมุบติล
อืม
การดะวะห์ของพวกเรา
ครับ
ซึ่งเป็นการดะวะห์การสอนศาสนาแห่งสัจธรรมนั้น
อืม
แยกระหว่าง ผู้ที่ใฝ่หาความจริงและผู้ที่ใฝ่หาความเท็จ
โอ้
ไอ้พวกเท็จๆไอ้พวกจริงๆเนี่ยถูกแบ่งออกจากกันทันที
แยกเลยใครตัวจริงตัวปลอมแยกเลย
แยก ฟังต่อฮากะซาฟะอะลัรรอซูลอะลัยฮิสสลามนี่คือสิ่งที่นบีทำสร้างความแตกแยกเนี่ย
อืม
แยกระหว่างความจริงกับความเท็จนี่คือสิ่งที่นบีทำ
อืม อืม
ฮีนามาจาอะบิดะวะติฮิกะมายุคบิรุนัตตารีค ดังที่พวกเราดังที่เรารู้กันในประวัติศาสตร์มันได้บอกเราว่าตอนที่ท่านนบีมาเผยแพร่ศาสนานั้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
บิอันนัลอับฮารบะอิบนะฮูพ่อสู้กับลูก
อืม
ตอนที่นบีมาประกาศศาสนาพ่อสู้กับลูก พ่อ
ทำสงคราม
เป็นมุสลิมหรือลูกเป็นมุสลิมรบกัน
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นกาเฟรเช่นลูกเป็นมุสลิมอยู่ฝั่งนบีพ่อเป็นพวกไหว้เจวิต
กาเฟส อืม
วะลิอิบนุฮารบะ
ฮารบุ อืม
นะครับ วะลิอิบนุฮารบะอาบาฮู นะครับอัลอับฮารบะอิบนะฮูพ่อสู้กับลูกวะลิอิบนุฮารบะอาบาฮูลูกก็สู้กับพ่อ
อืม อืม อืม
กุลลุซาลิกะฟีซะบีลิตตะมัสซุกบิลอิสลามิลฮักไอ้ทั้งหมดที่สู้กันแบ่งแยกกันเนี่ยมันคือหนทางแห่งการยึดมั่นกับอิสลามที่เป็นสัจธรรม
อืม
อืม นะ ฟาอิซัลลากรอบะ บิอันตะกูนะดะวะตัลฮัก ฟีซะมานินะฮาซากะมากานัต ฟิซะมานิลอวัล
อืม
วะฟิลอัซมานิกุลลิฮามุฟัรริกะตันบัยนัลฮักวัลบาตินวะบัยนัลมุฮิกวัลมุบติล
อืม
อัลบานีพูดต่อไปว่าฉะนั้นจึงไม่แปลกเลย ที่การดะวะห์การเผยแพร่ศาสนาแห่งสัจธรรมในยุคของเรานี้จะเป็นเสมือนกับที่มันได้เคยเกิดขึ้นแล้วในยุคนบี
อืม
เนี่ย ยุคนบีแตกแยกยุคเราก็แตกไม่แปลกเลยเชคมณีบอก
แตก ประวัติศาสตร์สอนเรา
และในยุคทุกและในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งมันได้แยกระหว่างสัจธรรมกับความเท็จและระหว่างผู้เผยแพร่สัจธรรมกับผู้เผยแพร่
ความเท็จ
ความเท็จ
อืม นี่พูดว่าอิควานโดยตรงเลยเพราะว่าหัวนี่อิควานเลย
ใช่ ยะตะกอฟะลุฮาอุลาอินนาซิอันนุซูซิลกิตาบิวัสซุนนะห์อัลลตีตะกูลวะลากินอักซารอนนาซิลายะละมูน
อืม
แต่ถ้าว่าพวกอิควานนั้นแซงทำเป็นเผลอไผลหลงลืมตัวบทจากหลักฐาน จากอัลกุรอานและซุนนะห์
อืม
อิควานนี่แกล้งทำเป็นหลงลืมเผลอไผล
อืม
หลงลืมอะไรอ่ะหลงลืมตัวบทหลักฐานจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์และซุนนะห์
ที่ ที่ว่าอะไร
ซึ่งได้กล่าวว่ามนุษย์ส่วนมากนั้นไม่ขอบคุณ คือกำลังจะบอกว่า
ลายัชกูรูน
ใช่นะครับอาประทานโทษมนุษย์ส่วนมากนั้นไม่รู้บางสำนวนลายัชกุรูนไอ้นี่ไม่ไม่ขอบคุณ
ไม่ อ๋อ อ่าไม่ขอบคุณไม่รู้
และก็ไม่รู้ลายะละมูลที่ยกไปเมื่อกี้ลายะละมูลคือไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่มีความรู้
และไม่มีความรู้
อืม
วะตะติยซุนนะห์กะมาฮิยะอาดะตุฮาดาอิมันวะอะบะดันฟะตุฟัศซิลลิลมุสลิมีน
อืม
มาอุจมิละเอาอุคตุซิรอฟิลกุรอานิลกะรีม นะครับ
อืม
สามทุ่มไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรไปเรื่อยนะอืมไปเรื่อย
ฮัลโหลนะไปเรื่อยๆนะ เชคมันนี่บอกและซุนนะห์ก็จะมาเหมือนดังเช่นปกติของมันตลอดและถาวรมันก็จะมาอยู่อย่างนี้แหละไม่มีวันหาย
ๆอืมจะสู้กันไปเรื่อยอ่ะ
นะดังนั้นมันจึง
จริง
ดังนั้นมันซุนนะห์จึงมาเพื่อแจกแจงแก่บรรดามุสลิมถึงสิ่งที่ถูกถูกเขาเรียกว่าสรุปไว้ในอัลกุรอาน
อืม อืม
คืออัลกุรอานเนี่ยถูกกล่าวไว้สรุปกุรอานซุนนะห์มาเพื่อ
ขยาย
ขยายลงรายละเอียดนะ
อืม
ฟะมันมามินอะฮัดินมินฮาอุลาอิวะบิคอศตินมันกานะมินฮุมยันตะมีอิลาอะฮลิสซุนนะติอิลลาวะฮุวะยุชาริกุนาฟิลอีมานิบิบะดิลอะฮะดีซิศซิฮะ บิบะดิลอะฮะดีซิศศอฮีฮะ
อืม
วะฟีอิลมิฮิบิฮาวะลากินนะฮุมยะตะจาฮะลูนะฮะ วะลายะตะจาวะบูนะมะอะฮะ
อืม
อัลบานีบอกว่าไง และไม่มีใครเลยจากสมาชิกของไอ้พวกอิควาน
โอ้โหพูดงั้นเลยนะ
นะ ฮาอุละพูดถึงอิควานอยู่
อ่าอ่า
นะครับ และไม่มีใครเลยจากคนเหล่านี้ที่เป็นอิควานเนี่ย
อืม
และคนที่เฉพาะเจาะจงจากพวกเขาคือเน้นไปที่พวกเขาเลย
อืมอืม
ว่าบิคอซอนี่เน้นไปที่พวกอิควานเลย
อืมอืม
ไม่มีเลยจากพวกเขาอ่ะจากพวกอิควาน
อืม อืม
ที่จะโน้มเอียงไปสู่อะห์ลิสซุนนะห์
เอ้ายังไงเนี่ยอาจารย์ข้อความเนี่ย
คือไม่มีเลยที่พวกอิควานจะเอาใจเห็นเหมาหาอะห์ลิสซุนนะห์นี่ไม่มี
โอ้ฟังไว้ให้ดีอีกวันจะเอายังไงอัลบานีเนี่ยที่พูดเงี้ย
ว่าเลยนะ อืม นะเว้นแต่ว่าพวกอิควานจะมีจุดที่คล้ายกับพวกเราในเรื่องอีมานทั่วๆไป นะ
อืมมีคล้าย
มีคล้ายกันในเรื่องอีมานทั่วๆไปด้วยกับการคล้ายกันในเรื่องไอ้พวกหะดีษซอฮีฮ์อะไร
อืม อ๋อ
ทั่วไปอะนะ
แต่ต้นหัวตะกี้สิไม่โน้มเอียงมาเลยเนี่ย
อืม บางบทด้วยบิบะดิลอะฮะดีซิศซอฮีฮะห์
อืม
บางบทนะบิบะดิลอะฮะดีษนี่
เอาหะดีษตัวเยอะบางบท
อืมใช่ นะครับ และก็ในความรู้ของเขาที่มีต่อหะดีษบทนั้นคือก็หลักๆพื้นๆทั่วไปก็คือยังพอเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าว่าพวกเขาต่างก็แกล้งทำเป็นโง่
โอ
อัลบานีบ้อก
ใช้คำว่าอะไรโง่เลยอ่ะ
ยะตะจาฮะลูนะ
โอ้อย่าอย่าเห็นเลย
อืม ยะตะจาฮะลูนะฮะทำเป็นโง่ต่อมันต่ออัสซุนนะห์ต่ออัลหะดีษ
อืม อืม
และพวกเขาก็ไม่ยอมตอบรับมัน
อืมไม่ยอมตอบรับมัน
ฟังให้ดีว่ามินซาลิกะมัซลัลหะดีซุลฟิรก
โอ้โหตรงเป๊ะเลย
และจากพฤติกรรมในไอ้ที่ว่ามาที่อิควานทำเป็นโง่ไม่สนใจหะดีษไม่ตอบรับหะดีษ ข้าพเจ้าจะยกตัวอย่างจากหะดีษเหล่านั้นที่อิควานมีพฤติกรรมแบบเนี้ยที่มันชอบปฏิเสธไม่เอาเนี่ยนะหะดีษทั้งหลายเหล่านั้นก็คือหะดีษฟิรกหะดีษที่บอกว่ามุสลิมจะแตกเป็นเจ็ดสิบสามจำพวก
อืม หนึ่งในนั้นคือต้นนี้
ต้นนี้ที่เชคมณียกมาเพื่อจะให้มันชัดว่านี่คือพฤติกรรมของอิควานเชคมณีก็ยกมา
แหม่เชคอัลบานี
นะครับสตัฟตริกอุมมะติอัลลอฮ์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิรกอแล้วก็ว่าไปอ่านไปแล้ว
ท่านเนี่ยตายไปนานแล้วนะแต่ว่าแหม่พูดมาเนี่ยเข้ากับประเทศไทยตอนนี้เลย
ใช่ เชคมณียกหะดีษนี้มาบอกว่านี่นิสัยของอิควานเนี่ย มันจะไม่โน้มเอียงมาหาหะดีษนี้ ทำเป็นโง่ทำเป็นมึน
อาจารย์นิดนึงขอโทษนิดนึงมีการบอกนะฮะดิษต้นนี้นะไม่ได้อยู่บุคอรีมุสลิมนะ
นะ อ่ามาอีกแล้วชุบฮัตอีกแล้วนะ
ไม่ได้อยู่ในบุคอรีมุสลิม
จะให้ไม่หนักแน่นใช่ไหมเนี่ย
ตกลงพูดทำไมพูดทำไม
พูดทำไมพูดทำไม
พูดทำไมไม่ได้อยู่ในบุคอรีมุสลิมตกลงใช้ไม่ได้ใช่ไหม
หะดีษกีตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ก็ไม่อยู่ในบุคอรีและมุสลิมครับ
เดี๋ยวได้กีตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ไงนะ
ที่บอกว่าฉันมอบสองสิ่งให้พวกท่านยึดมั่นไว้แล้วจะไม่หลงคัมภีร์ของอัลลอฮ์และอัสซุนนะห์
อยู่ไหม
ไม่มีในบุคอรีไม่มีในมุสลิม
เอา เอายังไม่ต้องแล้วงั้น
อยู่ในมุวัตตะ
พูดมาทำไมหะดีษต้นนี้ไม่ได้อยู่ในบุคอรีมุสลิมพูดมาทำไม
คือพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยวิธีที่จะทำลายทางอ้อม
เราจะไม่ตอบโต้ไอการ discredit ผมขอใช้คำว่าการ discredit เฮงซวยเลยแล้วกันนะครับเพราะอดทนมานานแล้ว
อืม อืม
ไอการ discredit เฮงซวยที่ใส่ร้ายต่อทีวีต่างๆนะครับ
อืม อันนั้นอันนั้น
ไอ้นี้ไม่ใช่วิชาการตัดออกไป
อันนั้นให้เขาจัดการ
ไอ้นั้นเป็นหน้าที่ของพวก ปากแม่ค้า
อืม
ปากเน่าเหม็นในตลาดหรือพวกผู้กำกับหนังที่มันชินอยู่กับการใช้ปากชั่วๆในการเขียนบท
อืม อืม อืม
นะครับไอ้นี้ปล่อยให้เขาไปเราจะไม่โต้แค่นั้นแหละเราโต้เป็นวิชาการ
อืม ตกลงนี่อย่ามาอ้างนะไม่ได้อยู่บุคอรีมุสลิมมีผลไหมครับมีผลสิครับนี่นี่พูดอย่างงี้มีผลสิครับ
อืม อืม อืม
หะดีษกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ก็ไม่ได้อยู่ในบุคอรีนะครับมุสลิมด้วย
อ่ะมาดูต่อนั่นนะคือพฤติกรรมของอิควานที่มีต่อหะดีษบทนี้พี่น้อง
เนี่ยไม่ได้ทางตรงก็จะเอาทางอ้อมแหละใช่ไหม
เชคมันนี่ก็พูดต่อไปอิซัล อัลมุสลิมูนบิฮาซัลคอบรอัศศอฮีฮ์ ซยตะฟัรรกูนวัลวากิอ
อืม
ยุอักิดฮาซัลคอบร เชคมันนี่ก็บอกว่า ตามสภาพนั้นแหละฉะนั้นแหละ บรรดามุสลิมจากหะดีษบทนี้หะดีษเจ็ดสามจำพวกเนี่ยนะจะแตกกัน จากหะดีษบทนี้จากการแจ้งข่าวของหะดีษบทนี้มุสลิมจะแตกกันเชคมันนี่บอก
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมขณะนี้ที่มันแตกกันเป็นหลายกลุ่มเนี่ยมันเข้ามายืนยันความสัตย์จริงของหะดีษนี้
คือสิ่งที่ปรากฏอยู่เนี่ยทำให้หะดีษต้นนี้เนี่ยยิ่งกว่าซอเฮีย
อืม ยิ่งมั่นใจเลยใช่
เออซอเฮียไปเลย
วะไลซะบิฮาญะติลิลคอบริศศอฮีฮ์นะ
ว่าได้ อืม
ไอยุอักกิดะบิลบิลวากิ นะครับแต่กันนั้นก็ตามเราก็จะขอกล่าวว่าหะดีษนี้ตัวของมันโซเฮียเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีปรากฏการณ์ในสังคมมารับรองหรอกนะตัวมันโซเฮีย
เอาตัวมันซอเฮียอยู่แล้ว
ด้วยตัวของมัน
อืม
ลิอันนะฮูกอดยะกอฟีมายะตีมินัลมุสตักบัลนะครับ
อืม
ลากินนะฮูวะกะบะดะวะฟาติรรอซูลอะลัยฮิสสลามุบิกอลีลิมินัส มินัสซินีน นะครับบิกอลีลิมินัสซินีน
อืม
ไฮซู บะดะอัตตะฟัรรุก
อืม
วะบะดะอัตตะฮัซซุบ
อืม
อิลาอาคิริฮ์ ฟะอิซันลิมาซายะตะจาฮะลุฮาอุลาอินนาสฮาซัลคอบรุศศอฮีฮ์ นะครับ
อืม
อันนัลมุสลิมีน ยะตะฟัรรกูนวะอันนะอะลัลมุสลิมิลลซียูรีดูอันยะกูนมินัลฟิรกะตินนาจิยะฮ์อัยยะมะละบิมากานะอะลัยฮิรรอซูลอะลัยฮิสสลามวัสศอฮาบะห์
อืมแปลแปล
วันนี้อ่านตัวบทยาวเป็นพิเศษเลย
จานแปลแปลหน่อยพี่น้องฟังตัวบทยาวละ
นะ อืม
อืม
เอาใหม่แปลใหม่
อืม
เชคมานีบอกว่าฉะนั้นบรรดามุสลิมเนี่ยในตัวบทหะดีษนี้จะแตกกันจริงๆมุสลิมจะแตกกันหะดีษนี้บอกว่ามุสลิมจะแตกกันและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมมันก็เข้ามายืนยันว่าหะดีษนี้นั้นสัตย์จริงยิ่ง
อืม อืม
นะครับแต่กันนั้นก็ตามหะดีษบทหนึ่งจะซอฮีฮ์หรือไม่ซอฮีฮ์มันก็ไม่ได้เกี่ยวเราก็ต้องมีเหตุการณ์มายืนยันหรือเปล่าเพราะบางเรื่องนบีอาจจะพูดถึงอนาคตที่ยังไม่ถึงอันนี้พูดโดยหลักทั่วไป
อ่ายังไม่เกิดอืมก็ได้อืม
แต่หะดีษนี้มันทั้งซอฮีฮ์และมันก็เกิดขึ้นแล้วว่าไปอย่างนั้น
สภาพนั้นเกิดแล้ว
อืม
อืม
และมันก็ได้เกิดตั้งแต่นบีเสียชีวิตไปแล้วเพียงไม่กี่ปีด้วย
อืม อืม
ที่มันเกิดความแตกแยกเนี่ย
ครับ
นะ บิกอลีลิมินัสซีนีเนี่ยเพียงไม่กี่ปี
ไม่กี่ปีอืม
นะ มันได้เกิดขึ้น โดยที่เกิดการแตกแยกและการแบ่งพรรคแบ่งพวกขึ้นในประชาชาตินี้หลังจากนบีจากไป
อืม
และอื่นๆขึ้นอะไรก็วุ่นวายทั้งหมด
ครับ
ดังนั้นเหตุใดเล่าโอ้เหล่าอิควานคนเหล่านี้ อิควานเนี่ย
อืม
เชคมันนีกำลังพูดถึงอิควานเนี่ยเหตุใดเล่าคนเหล่านี้จึงแกล้งทำเป็นโง่ต่อคำบอกเล่าที่ถูกต้องที่ว่าบรรดามุสลิมจะแตกออกจากกัน
อีกวัน วุ
ทำไมโง่จริงๆอิควานเชคมันนีพูด
เนี่ยอาจารย์ผมเนี่ยพูดผิดไหมเช็คมุกบิน นะ อิบมุกบินอิบนีฮาดีอันวาดีไอบอกว่าถ้าเป็นขอโทษนะเขาท่านพูดนะ
เชคเชคมุกบินพูดนะแต่ว่าเราก็เอาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
ท่านพูดเล่าให้ฟังนะถ้าเป็นอิกวานี่คือวาญิบโง่ เนี่ยท่านพูดถ้าใครเป็นอิกวาคือวาญิบต้องโง่ คือเนี่ยเหมือนเจ๊อัลบานีคือ
คือมันก็จริงอะนะ
ไม่รู้จะว่าไง
ครูบาอาจารย์นี่ก็โง่ไปหลายคนละ
อืม
อืม
นี่อุลามาพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะอ่า
อืม ใช่เวลาไปอยู่กับอิควานนี่โง่ไปหลายคนละ
คืออุลามาพูดเขาพูดจากการกลั่นกรองนะเขาไม่ได้พูดตามอารมณ์ไฟตามมั่วๆนะ
ใช่ อืม
อ่ะแกล้งโง่กับหะดีษต้นนี้
อืม
แล้วไงต่อ
และอิควานนั้นยังแกล้งโง่ ไม่รู้ว่ามุสลิมคนใดก็ตามแต่ที่ต้องการจะเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่รอดพ้นนั้นมีกฎเลยว่าเขาจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่ท่านรอซูลและซอฮาบะห์ได้เคยดำรงอยู่ทำไมอิควานถึงไม่รู้นี่แกล้งโง่หรือไง
ถามว่าอยากรอดไหมกวานอยาก
อยากทำไมไม่ทำ
แต่อยากตามทำไมตามไม่ตามกฎ ทำไมไม่ตามกฎกฎของคนที่จะรอดมี
อืม อืม
มันมีอยู่
เนี่ย มีอยู่
และกฎนี้คือต้องชัดว่ามันต้องแยกแล้ว
อืม
มันต้องยอมรับว่ามันมีการแยกแล้วต้องแยกให้ชัดด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่รวม รวม
เชคอัลบานีก็ยกหะดีษอีกต้นหนึ่งมาขยายความหะดีษอิรบาดบินซาริยะห์ซึ่งเราเคยได้ยินกันมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
ก็คือหะดีษที่บอกว่าเนี่ยฟะอินนะฮูมะยะอิชมินกุมฟะซยะรัคติลาฟันกะซีรอหรือบางสำนวนก็ใช้คำว่าชะดีดา
อืม
ก็คือใครก็ตามแต่ที่มีชีวิตอยู่หลังจากฉันเขาจะพบความขัดแย้งแตกแยกอย่างรุนแรง
อิคติลาฟัน
ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีก็จำเป็นที่จะต้องยึดในสุนนะของฉันวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีน
อืม
ยึดในสุนนะของคอลิฟะห์ ทั้งสี่
อืม
นะครับ และเชคมันนีก็ยกหะดีษหนึ่งมาเตือนอีกว่าอียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูรฟะอินนะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์ท่านทั้งหลายจงกลัวไว้เถิดจงกลัวเรื่องของการอุตริการงานขึ้นมาในศาสนา
อืม ครับ
บิดอะห์ จงกลัวบิดอะห์จงระวังบิดอะห์
อืม
วะกุลลุ วะกุลบิดอะตินดอลาละเพราะทุกๆบิดอะห์นั้นหลงวะฟิลหะดีซิลอาคอรและในอีกสำนวนหนึ่งก็มาขยายว่า
อืม
วะกุลดอลาละตินฟินนาร์และทุกๆบิดอะห์นั้นและทุกๆความหลงผิดนำไปสู่นรก
นรกอืม
สรุปแล้วเนี่ยหะดีษเจ็ดสิบสามจำพวกเนี่ยจะไม่เป็นเอกเทศแต่จะพันกันหะดีษสามต้นเนี่ย
อืม
มุสลิมจะแตกเป็นเจ็ดสามกลุ่มรอดกลุ่มเดียว
อันนี้ต้นหนึ่ง
ใครก็ตามแต่ที่อยู่หลังจากฉันไปจะเจอความขัดแย้งแตกแยกอย่างรุนแรงวิธีแก้ความแตกแยกสอนซุนนะห์สอนแนวทางซอฮาบะห์
สอนอุซูล
ใช่สอนอุซูล
สอนดันหนึ่งดันสองกันแหละอืม
และอันสุดท้าย คืออะไร จงระวังเรื่องบิดอะห์เพราะทุกๆบิดอะห์นำไปสู่ความหลงผิดและเมื่อมันหลงมาลงนรก
อืม อืม
หะดีษนี้พันกันเชคมันนี้ก็ยกมา
ครับ
ทำการขยายซึ่งกันและกันเพื่อจะบอกว่าอิควานมันไม่เคยสนใจหะดีษเหล่านี้เลย
มีหนังสือนะแปลไทยแล้ว
อืม ใช่อืม
เขียนโดยถ้าจำไม่ผิดกอรดอวี พิสูจน์ว่าหะดีษต้นนี้ดออิฟเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
มีความสามัคคีในสังคมมุสลิมหน้าปกเล่มเขียวๆเหลืองๆ
อืม
ประมาณนั้นเคยอ่านมั้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละหัวหน้าอิควานเลยทำให้หะดีษต้นนี้ดออิฟไปแล้ว
อืม เชคมันนี่ก็พูดต่อไปว่าอิซันนะอัลรอซูลุอัลรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮัซซิรุนามินัลมุฮดะซาตมินัลอุมูร วะนะฮนุลเยาฮีนะนุฮัซซิรุลมุสลิมีน มินมุคอลฟะติซัยยิดิลมุรสลีน
อืม
นะวะฟิร วะฟิรติกาบิลบิดะอัลลตีอัมมัตวะตัมมัตบิลาดิลอิสลามยะกูลูนะลานา ตุฟัรริกูนะบัยนัลมุสลิมีนเชคมันนี่ก็ย้ำอีก
อืม
เชคมันนีบอกว่าฉะนั้นแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลได้เตือนพวกเราให้ระวังจากสิ่งบิดอะห์ที่ถูกอุตริขึ้นใหม่ในเรื่องศาสนา
อืม
และพวกเราในวันนี้ก็ได้ตักเตือนบรรดามุสลิมให้ระวังจากการ สวนทางขัดแย้งกับท่านนบีเราเตือนมุสลิมนี่คือหน้าที่ของเราเตือน
อืม ใช่
ตะซีร
เตือน เตือนให้ระวัง
เตือน
อืม
ให้ระวังพฤติกรรมที่ไปขัดแย้งกับรอซูล นะและให้ระวังการเข้าไปขี่บิดอะห์
อืม
เข้าไปขึ้นอยู่บนหลังของบิดอะห์คือมีบิดอะห์นั่นเอง
อืม มีบิดอะห์
ซึ่งมันได้ครอบคลุมปกคลุมประเทศอิสลามไปหมดแล้วบิดอะห์เนี่ย
บิดอะห์เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว
ในบ้านในเมืองหมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าว่ายากูลูนะละนะ พวกอิควานก็กล่าวกับเราว่า
โอ้โห
ตุฟัรริกูนะบัยนัลมุสลิมีนเองมันสร้างความแตกแยก เอาเรื่องการเผยแพร่ซุนนะห์บิดองบิดอะห์มาสร้างความแตกแยก
นี่คำพูดเชคอัลบานีนี่
คนจะเป็นอิควานเขาไม่ดูหรอกมันจะเรียกตัวเองว่าอิควานหรือไอซิสหรือสีขาวสีแมวสีเขียวอะไรอะ
อืม อืม
ดูพฤติกรรม
ดูพฤติกรรม
อืม
นี่คำพูดเชคอัลบานีนี่พูดอ่านเสร็จกลับบ้านเลยก่อนไหม คือ
พี่น้องถ้าคิดว่าพอแล้วโทรมาจะได้คุยอย่างอื่น
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ two birds with one stone อาจารย์กระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยกันเนี่ย
อืม อืม อาจารย์ชะรีฟที่เจ็บปวดเช็คมันนี่พูดต่อ
อืม
อัลฮะกีกะฮ์ อันนะฮาอุลัย
อืม
ยูรีดูนะอัยยูอาลิจูซุลลิลมุสลิมีนไลซะอะลามัซฮับซัยยิดิลมุรสลีน
อืม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
แม่ชัดจริง
เชคอัลบานีบอกความจริงแล้วคนเหล่านั้นทั้งหมดอิควานอิควานทั้งหลายแหล่นี่แหละที่ขัดขวางการเผยแพร่สุนนะเนี่ย ต้องการที่จะรักษาความตกต่ำอัปยศของบรรดามุสลิมให้คงอยู่ต่อไป ไม่ให้มันดีขึ้น
ๆอิควานไม่ได้ทำแบบนี้นะอาจารย์
เชคมานี่ว่า
อืม
คืออะไรอ่ะ
คือทางอ้อมอ่ะ
คือทางอะไร
มันไม่รู้ตัว
ที่ทำให้เกิดความตกต่ำคืออะไรโดยอิควานไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้คนทั้งหลายเนี่ยกลับไปอยู่บนมัซฮับของท่านรอซูล
อ๋อนี่คือความตกต่ำ
ใช่
อืม
นะ
ผมไปมองว่าอิควานมันแบบสร้างความเจริญไง
ผู้ซึ่งบอกถึงลักษณะของโรคร้ายเนี่ยเชคบีนีบอกท่านนบีเป็นคนบอกลักษณะโรคร้าย
อืม
นี่คือคำพูดของอัลบานี นะครับเชคอัลบานีก็ปิดท้ายนะแกก็ยกหะดีษมา
อืม
ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพี่น้องหะดีษเนี่ยพี่น้องคงได้ยินอิซาตะบายะตุมบิลอีนะ
อืม
วันหนึ่งมุสลิมจะไปยุ่งกับการค้าดอกเบี้ยนะวะรอดีตุมบิซรอี
อืม
จงพึงพอใจอยู่กับการเพาะปลูกไม่เผยแพร่ศาสนาวะตะรักตุมุลญิฮาดฟีซะบิลิลละห์
อืม อืม
ละทิ้งการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์
อืม
ซัลลัลลอฮุอะลัยกุมซุลลาอัลลอฮ์จะประทานความตกต่ำลงมาให้แก่มุสลิม
อืม อืม
ลายันซิอุฮุฮัตตาตัรญิอูอิลาดีนิกุม
อืม
และเมื่อมุสลิมตกต่ำแล้วอัลลอฮ์ไม่ดึงความตกต่ำนั้นออกไปอย่างแน่นอนจนกว่ามุสลิมจะ กลับไปหาศาสนา
กลับไปหา กลับไปหาศาสนาเนี่ยจัดกลับเนี่ยกลับแบบไหนอีกอืม
เชคมณีพูดต่อ ฟะมะนะอัรรุญูอุอิลัดดีนีอัมรุนอะซีมจิดดัน
อืม
ยัฆฟุลุอันฮุฮาอุลาอิลฮิซบียีน
โอ
อวิล้มัซฮบียีน
อืม
อวิสซูฟียีนเอาไกรุฮุม
อืม
นะครับ อัรรุญูอิลัดดีนียะตะตัลลบุมินอุลามะอิลมุสลิมีนอัมรัยนิสนัยนิอะซีมัยนิจิดดันอะฮัดุฮุมาดิรอซะตุลอิสลาม ดิรอซะตุนซอฮีฮะ
อืม
ถ้าทำเสียงแบบเชคมณีก็ดิรอซะตุนซอฮีฮะเชคมณีจะพูดประมาณนี้น้ำเสียงแกนะครับ
อืม <laughs> นะอ่า อืม
เชคมณีบอกว่า หะดีษที่ยกไปเมื่อข้างต้นที่ท่านนบีว่า
อืม
อัลลอฮ์จะถอดความตกต่ำจากมุสลิมออกไปก็ต่อเมื่อมุสลิม
กลับไปหาศาสนา
กลับไปหาศาสนา
กลับยังไง
นะครับหมายถึง
อืม
นะครับเชคมณีบอกว่าความหมายของการหวนกลับไปหาศาสนาเนี่ยความหมายของมันมันเป็นอะไรที่ใหญ่หลวงมาก
อืม
นะ เรื่องการกลับไปหาศาสนาเชคมณีอธิบายเรื่องกลับไปหาสลัฟมาแหละ
อืมอืม
นะ ในในในหลายวาระของท่าน
อืม
นะครับซึ่งเชคมณีว่าพวกฮิสบียีนคืออิควานเป็นเป็นอีกศัพท์หนึ่ง อุลามะจะใช้คำนี้กับอิควาน
อืมฮิสบีพวก
เหมือนเรียกชีอะห์ว่ารอวาฟิดเนี่ย
อืม
นะครับพวกฮิสบียีนพวกอิควาน
เล่นพักเล่นพวก
พวกบ้ามัซฮับทั้งหลายจนหูหนวกตาบอดเนี่ยนะ
อืม
พวกซูฟีตาริกัต
อืม
และอื่นๆจากนี้ได้เผลอไผลหลงลืมมันไป นะ คือหลงลืมเรื่องเรื่องอะไรเรื่องการหวนกลับไปหาศาสนาไง
อืม
เพราะการหวนกลับไปหาศาสนาที่แท้จริงนั้นจะต้องรับเอาวิธีการหวนกลับไปหาศาสนาเนี่ยจะต้องรับเอาจากบรรดาอุลามะของมุสลิม
ตออีฟะห์มันซูเราะห์
นะครับ ซึ่งมีสองเรื่องที่ใหญ่หลวงด้วยกันนะครับเรายกเรื่องแรกพอเช่นนี้เรื่องแรกเลยคือการเรียนอิสลามที่เป็นการเรียนอิสลามแบบของที่ถูกต้อง
อืม อืม อิสลามโซเฮียแบบโซเฮียอิสลามของแท้อืม
อืมแบบซอฮีฮ์ นี่คือคำพูดของอัลบานีที่โค้ดมาแบบสรุปแล้วพี่น้อง
อืม
แล้วนี่ก็หมดไปครึ่งเมืองเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ยกมาจากไหนนะ
ซิลซิละตุลฮุดาวันนูรหมายเลขที่ห้าสี่สาม
สิ้นซีละห์นี่คืออะไรอาจารย์เนี่ย
ซิลซิละห์เนี่ยตอนนี้เป็นหนังสือแล้วเป็น พี ดี เอฟ แล้ว
คือเดิมๆเป็นการบรรยาย
เดิมๆเป็นการ
สอน
ปาฐกถาธรรม
ออกปาฐกถาธรรมสอน
นะ เออใช่ไหม
อ่า
ของท่านมุฮัมมัดนาซิรุดดินอัลบานีและตอนหลังลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เอามาพิมพ์พิมพ์เป็นเอกสาร พี ดี เอฟ ให้ดาวน์โหลดกัน
แกะไฟล์เสียงมา
แกะไฟล์เสียงกันมานะครับไปดูได้ในซิลซิละฮุดาวันนูรหมายเลขที่ห้าสี่สาม
อืม ห้าสี่สาม